สวัสดีครับทุกคนนี่ วันนี้เราก็มีของเล่นโมเดลสัตว์ชิ้นใหม่มารีวิวอีกแล้วนะครับ นี่เลยเป็น กลุ่มจำพวก แมลงนะครับ นี่แล้วก็ สัตว์เลื้อยคลานแล้วก็แมลง เดี๋ยวเรามาแกะกล่อง ดูข้างในกันดีกว่านะครับ ว้าวแทนแทนนี่เลยก็จะมี พวก กิ้งก่าอีกัวน่านะครับแล้วก็แมลงพวกนี้จะเป็นสัตว์เลื้อยคลานนะครับ นี่โอ้โหเดี๋ยวมาดู ในถุงดีกว่าว่ามีอะไรกันมั่งโอ้มีต้นไม้ด้วย นี่มีต้นไม้ด้วย แทนแทนแทนตัวแรกว้ายกิ้งก่าสี สองสีนะฮะนี่สีส้ม ว้าว โอ้ไม่กอด เหมือนมากเลย นี่จับไว้ อันที่สอง แหมอีกัวน่าโอ้โห สีสวยมากเลยทุกคนดูนี่สิ ว้าว เหมือนมากเลย นี่เดี๋ยวเราเอาวางไว้ที่ต้นไม้ดีกว่า จะได้เหมือนนะ โอ้ไม่กอด เฮ้นี่ ว้าวอีกัวน่า โอเค ตัวต่อไปโอ้ยมีไข่ด้วยทุกคนนี่สิสิ นี่มีไข่ ไข่ของตัวอะไรนี่แมลงผึ้งด้วยโอ้ นี่ก็จะเป็นผึ้งนะฮะ ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร นี่ไม่ใช่ไข่ของผึ้งนะ อันนี้ ตัวอะไรไม่รู้แมงไม้ นี่ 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 โอเคมีอะไรอีกโอ้นี่ตัวใหญ่เลยแมงไม้ ว้าวเหมือนมากทุกคนดูสิ พระเจ้าจอร์จ มันยอดจริงๆนี่ โอ้นี่กิ้งก่าตัวเล็ก กิ้งก่าน้อย นี่ก็กิ้งก่าเหมือนกัน ไปดูใกล้หน่อยดิ โอ้โหมันซูมไม่ได้ทุกคน นี่ ว้าว นี่ตัวนี้ก็สวยนะครับสีสวยมากเลยทุกคน เดี๋ยววางไว้ตรงนี้โอเค ว้าว นี่ โอ้โอเคทุกคนวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งด้วยแล้วกันบ๊ายบาย